ทรยศผัวไทยสุดท้ายแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเรื่องจริงจากผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาเขานั้นเป็นสามีของผู้หญิงไทยคนนี้แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมีลูก2คน ในระหว่างนั้นแฟนของเขาซึ่งเป็นผู้หญิงก็เข้าไปแชทกับผู้ชายต่างชาติ คุยกันไปคุยกันมาแล้วผู้ชายนั้นก็คือเหมือนกับป้อยอทำให้ผู้หญิงนั้นหลงรัก แล้วก็ชวนผู้หญิงเทรดหุ้น โดยในช่วงแรกๆนั้นก็จะได้กำไรขึ้นมา ซึ่งทำให้ผู้หญิงนั้นก็คือเหมือนกับ ฮึกเหิมที่อยากที่จะได้มากขึ้นก็ลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายท้ายสุดลงไปถึง 300,000 บาท แล้วทีนี้ก็คืออยากจะถอนเงินคืน อยากจะได้กำไรแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยหากอยากได้ทุนนะ คุณจำเป็นที่ต้องลงไปเพิ่มอีก 300,000 บาท รวมเป็น 600,000 ถึงจะได้เงินคืนแล้วทีนี้ผู้หญิงก็คือเริ่มไม่มีเงิน ในระหว่างนั้นนะคะ ก็ผู้หญิงนั้นมีใจให้กับผู้ชายที่คุยทางออนไลน์ และทีนี้ก็คือมาขอสามีเขาหย่า สามีเขานั้นก็คือค่อนข้างที่ตกใจว่าเพราะอะไรเพราะเขามีลูกด้วยกัน2คน แล้วลูกก็ยังเล็กอยู่ผู้ชายก็กลัวว่าผู้หญิงจะถูกหลอก สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เรื่องนี้มันจะจบยังไงพิมพ์ไม่รู้นะ แต่พิมพ์ก็บอกสามีเข้าไปว่า ผู้หญิงน่ะถูกหลอกแล้วล่ะ และผู้ที่เขาคุยทุกวันนี้ก็คือสแกมเมอร์ไม่ใช่ตัวจริง ดังนั้นก็ฝากให้กับแน้หลายคนนะคะว่าบางครั้งนะคะ ก็คือเราทรยศอีกคนหวังจะไปหาอีกคน มันอาจจะต้องซวยนะ อย่างเคสนี้นะคะ พิมพ์บอกเลยนะคะว่า หมดนะคะ ไม่เหลือ